เวลายามจำเປັนนี่เด้อพี่น้อง ພໍ່ຍ່າເອີຍ ບອກ ພໍ່ຍ່າໄດ້ໄໝ ອ້າຍບອຍໃຫ້ຄົບເລີຍເດີ ນີ້ເດີ.
<laughs> ອ້າຍບອຍລາວບອກໃຫ້ຄົບແລ້ວເດີ.
ຢ່າບອກວ່າອ້າຍບໍ່ໃຫ້ບໍ່ຄົບເດ້ ອ້າຍໃຫ້
ຢ່າບອກວ່າບອຍວ່າເອົາຄົບ ບໍ່ໄດ້ບອກວ່າໃຫ້.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງນ້ອງแดงອະ ກໍມອບໃຫ້น้องแดง.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ມັນຢາກມາຢູ່ນຳອ້າຍກັບຈັກໃບນີ້.
<laughs>
ອໍ น้องแดงໄດ້ເงินຫຼາຍ ອ້າຍຄືບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ອ້າຍນີ້ກວ່າ ອ້າຍຂໍໄດ້ຊິໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ ດຽວວ່າຊິ ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່แม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง บ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวจ่อยก็ได้มาหาทางน้องแดง ก็มีภารกิจเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ ทางอ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอ้ายย่าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ให้บ่าวจ่อยเป็นสะพานบุญให้เล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเนาะ คือว่าก็ทางอ้ายย่าเพิ่นก็เลยมีเงินจำนวนหนึ่งพี่น้องเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเท่าใด บ่พาบอก รอไปลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ ในคลิป เพราะว่าเพิ่นฝากมาให้ทางน้องแดงอะไรพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมช่องบ่าวจ่อย Channel นี่เด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อย เพราะว่าทางบ่าวจ่อยก็มาหาทางน้องแดงเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางน้องเพิ่นเนาะ ก็สิไปโอ้ไปลมกับน้องเพิ่นเลยเนาะ บ่ซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเนาะ ก็สิมีของเซอร์ไพรส์น้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆ บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสินับถืกบ่ ถ้าน้องเพิ่นนับบ่ถืก เฮาก็สิเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด ว่าน้องแดงสินับเงินเป็นบ่จังใดเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง บ่ซักซ้าเสียเวลา ให้กำลังใจบ่าวจ่อยแหน่พี่น้อง ไป โอเค พี่น้องเอ้ย ผู้หาน้องแดงนั่งอยู่ไห้เฉย
สบายดีเด้อ
สบายดีน้องแดง เป็นหยังเจ้าไห้บ่
บ่ อ่าฮะ
อย่าว่าไห้
ดีใจซ้ำ
น้องแดงไห้บ่ น้องแดงเนาะ เพิ่นกะเดี๋ยวบ่าวจ่อยสิขออนุญาตเข้ากล้องนำพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางน้องแดง ไปสอบถามน้องแดงเลยพี่น้องเลยเนาะ ขออนุญาตเข้ากล้องแล้วเด้อ สวัสดีและสบายดี FC เนาะ มื้อนี้ก็ทางน้องแดง เป็นจังไดน้องแดง อ้ายมามื้อนี้ดีใจบ่
โดย
โอ้ ดีใจอยู่เนาะ คิดบ่ว่าอ้ายสิมามันคิด
บ่
บ่คิดเลย
บ่ฮู้
บ่ฮู้ซ้ำ
เลย
บ่ฮู้ว่าอ้ายสิมาเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยทางน้องแดงเพิ่นก็บ่ฮู้เลยว่า ทางบ่จ่อยสิมาหาทางน้องแดง
โดย
เป็นได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่
กะ ยังนาตอนนั้นยังบ่แล้วนาต้นนี้แล้วยังนาต้นนั้นยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วบ่ คันแล้วเลยเฮ็ดหยังต่อบัด สมมุติว่าแล้วหายแล้วนะ
แบบ ปลูกผักปลูกหญ้า
ปลูกผักปลูกหญ้าอ๋อ ทางน้องแดงเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าแบบว่าปลูก หมากพริกหมากพายนี่เนาะเขตบ้านนี่เขาสิปลูกหมากพริกส่วนหลายแม่นบ่
แม่น
อ๋อ เพิ่นสิปลูกหมากพริกหมากพายนั่นแหละพี่น้องเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็มากับสายลมพี่น้องไอ้ลมแห้งๆ
โดย
เนาะกล้องจนสั่น
<laughs>
จักซำใดพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์บ่จ่อยสั่นเลย มันหนาวเด้น้องแดง
แม่
โทรศัพท์หนาว
ของเฮาก็หนาว
โทรศัพท์หนาววันนี้ก็ได้ อ้ายก็มีภารกิจเล็กๆน้อยๆแต่มาหาน้องแดงมื้อนี้ก็เลยว่าไม่ยัง
โดย
เดี๋ยวพูดคุยกันก่อน เนาะ
โดย
ทางน้องแดงเพิ่นก็อยู่เฮือนกับไผมื้อนี้นะ
อยู่กับละไพ่กับละบ่าวค่ะ
อ๋ออยู่หมดทุกคนบ่
แม่นอยู่กับ
อ๋อ
น้องเพิ่นไปหลิ้นผู้หนึ่งอะ เพิ่นหาเข้ามา
เพิ่นเฮ็ดหยังอะบ่าวไผเจ้าตอนนี้
เพิ่นก็ ผู้ซัดติบข้าวแบบจักตอกแบบ เพิ่นก็ง่ายง่วยง่ายมือแบบ อันก็หิวน้ำหิวในแบบ น้ำอันนั้นนะแถวตู้เย็นนะ
สาติบเข้าจักตอกเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่า
เจ็บปวดแอดอะไร
เพิ่นก็ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวก็ยังบ่แล้วเนาะเพราะว่ามันยังบ่สุกมันกำลังเหลือง
แม่น แม่น
อ๋ออีก
ทางไหนเกี่ยวแล้วบ่
จัก 2-3 มื้อนี่บ่เพิ่นจะสิเกี่ยว
แม่น
อ๋อเกี่ยวบัดนี้ก็แล้วเลยแหละเนาะ
เอาแล้วเลย
อ๋อ
ปั่นปั่นก็แล้ว
เพิ่นได้หลายแล้วบ่ข้าว
ก็บ่หลายๆปานนั้นประมาณ10 20สอบนี่แหละ
อ๋อ10
พอได้โฮมกัน
20สอบส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดแหละไว้กินบ่หรือว่าเพิ่นขายส่วน
บ่แบบเพิ่นเอาไว้กินแบบ บางเทื่อก็ซื้อบางเทื่อก็ซื้อข้าวกินหั้นนะ
อ๋อเพิ่นก็ข้าวบ่พอกิน
แม่นบางเทื่อก็ไปยืมผู้นั้นแล้วก็ มา
เอาไปแทนเพิ่น
แม่นยืมกับแทนเพิ่นยืมผู้นี้ก็แทนเพิ่น
อ๋อ
แบบเพิ่นยืม
เพิ่นก็อึดข้าวคือกันเนาะ
แม่นเพิ่นก็
อึดข้าวอึดน้ำคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางน้ำบ่าวน้องแดงนี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นคนห่างคนมีหยังดอกพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อึดข้าวอึดน้ำแล้วก็นี่แหละก็พอได้อยู่ได้กินก็พอดีแบบ สิ้นปีแบบว่าข้าวนี่ก็พอดีแบบสิลงดำนานี่ก็สิหมด
แม่น
เพราะว่าบางเทื่อว่าเพิ่นบ่มีเงินบ่มีคำนี่ก็ขายไปนำแน่เล็กๆน้อยๆพอได้ใช้
แม่นพอได้อัน
พอได้เสียค่าบ้านค่าเมืองหรือว่าค่าพื้นค่าไฟ
แม่น แม่น
อะไรพี่น้องเนาะเพิ่นก็ประมาณนี้แหละอาจจะ มีเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีผู้ใดไปทำงานแม่นบ่
บ่มี
ก็บ่มีลูกเต้าก็ใหญ่ก็อยู่ซื่อๆนั่นแหละพี่น้องเนาะก็บ่ได้คอยไปใช้ลูกเต้าเพิ่นก็ได้ ก็อยู่นำพ่อนำแม่อย่างเดียว
แม่น
เนาะเพิ่นก็บ่ได้ไปใช้มันก็ คนหาบ่กี่คนบัดคนใช้บัดหลายพี่น้อง มันเลยบ่พอใช้บ่พอจ่าย
อืม
คือว่า ถ้าบ่มีเงิน ก็จำเป็นต้อง แบ่งข้าวเล็กๆน้อยๆไปขาย พอได้ซื้อน้ำหมอกน้ำมัน หรือว่าซื้อมาพริกเกลือแป้งนัว เนาะเพิ่นก็ประมาณเอาพริกเพิ่นคือสิบ่ได้คอยซื้อดอกเนาะ
แม่น แม่นมีแต่แป้งนัว
เพราะว่า ซื้อแป้งนัวซื้อเกลือนั่นแหละ สิ่งที่ว่าเพิ่นซื้อ เพราะว่า สิให้เพิ่นซื้อแบบอันนั้นเพิ่นก็บ่ซื้อดอกพี่น้องเพราะว่า หมากพริกเพิ่นปลูกเองอยู่แล้ว นี่แหละพี่น้องเนาะชีวิตของน้องแดงมาอยู่นี่ก็ถือว่า รถไฟน้องแดง
บ่รู้ เคยรู้จักเพิ่น
เพิ่นมาหาเจ้าบ่ เพิ่นมากับรถนี่นะ
บ่แม่น บ่เคยเห็นเพิ่น
บ่เคยเห็นบ่
อืม
เพิ่นมาอาจสิมากับรถ น้องแดง คุมื้อนี่ จะมีคนโทรมาลิ้นนำอยู่บ่
บางเทื่อก็
ทางผู้ใหญ่
บางเทื่อ
ทางอื่น บ่มีบ่
บ่มีมีแต่พ่อ
โอ้มีแต่พ่อบ่คุมื้อ
แม่นมีแต่
โอ้มีแต่พ่อคนเดียวโอ้
พ่อ
แบบทางน้องแดงนี่ก็
แล้วก็แม่
พ่อแม่เนาะ ก็บ่ค่อยมี ผู้ใดดอกพี่น้องเนาะทางน้องแดงคุมื้อนี้ พระอาจารย์มายัง
บ่รู้
มาหาเพิ่นมาหาน้องแดงบ่
บ่แม่นหรอก ถ้าเพิ่นมาหาเราก็
อ๋อ
มาคือว่า
เพิ่นบ่ได้มาหาเจ้าเนาะ
อืม
คิดว่ามาหาน้องแดง
ฟังเบิ่ง
ทางนี้มันเข้าบ้านพวกเพิ่นบ่ได้เข้าบ้านเจ้า
บ่
เลี้ยวมาพี่นะไปเลี้ยวไปจัง
เพิ่นว่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาหน้าเจ้าหน้าที่เด้อพี่น้องเอ้ย ยังหลายนาทีอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่ารอให้อันนั้นกัน ทางน้องแดงนี่ก็แบบนี้แหละ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่หากินแนวใดน้องแดง
บางเทื่อก็หาหน่อไม้บางเทื่อก็ไปหา แบบบางเทื่อก็ มีเงินก็ออกร้านค่ะบ่มีเงินก็ติดเพิ่นแล้วก็บางนั้นก็เอาไปให้เพิ่นในลำนาหยังค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเลยเก็บข้าวหั้นนะบางเทื่อก็ไปรับจ้างก็ ไปใช้เพิ่นหั้นนะแบบเราติดเพิ่นหั้นนะ
อ๋อ แบบว่าเฮาแบบว่า ติดของอยู่ของกิน
แม่น
หรือว่าแป้งนัวหยังมักพริกแป้งนัวเกลือนี่เนาะ
แม่นหมักพริก
แบบว่า ติดเพิ่นไว้เฮายังบ่มีเงินจ่ายยามมีเงินหรือว่า
แม่น
เฮ็ดนาแล้วขายข้าวขายหยังก็ ค่อยไปใช้เพิ่น
แม่น
ແຕ່ວ່າຄັນບໍ່ໃຊ້ກໍຄືວ່າເຮົາຊິຫາມາໄດ້ໃສເນາະ ເຮົາບໍ່ຂາຍເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ບາງເທື່ອກໍຈຳເປັນຕ້ອງຂາຍເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ໃຊ້ຈ່າຍ. ເອົ້າ ຄືມີງົວຜູ້ໃດຄືມາຫຼາຍໂຕ?
ງົວຂອງລາວແລ້ວ.
ແມ່ນໝົດນີ້?
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົ້າ ເມື່ອກີ້ນີ້ຄືອ້າຍເຫັນແຕ່ຊ່ຳນັ້ນ.
ແບບເພິ່ນປ່ອຍຫັ້ນນະ ແບບເພິ່ນກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກໍປ່ອຍໄວ້.
ອໍ
ແບບຜູກມັນ ມັນກໍແບບມັນຫຼາຍໂຕຫັ້ນນະ ວ່າລະຜູກໄວ້.
ອໍ ຫຼາຍໂຕເລີຍ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກຜູກມັນເນາະ. ມື້ນີ້ອ້າຍກໍມີພາລະກິດເລັກໆນ້ອຍໆ. ນ້ອງແດງນັບເປັນບໍ່? ນ້ອງແດງ ນ້ອງແດງ ນ້ອງແດງ.
ກ້ອງ ກ້ອງ ກ້ອງມັນສັ່ນ.
ນ້ອງແດງນັບແມ່ ນັບກ່ອນເດີ ຈັກໃບ. ອໍ ຫຼາຍນີ້ໃຫ້ອ້າຍ 1,200,000 ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາອີກບໍ່? ເອົາອີກບໍ່ ຫຼືບໍ່ເອົາ?
ເອົາອີກ.
ເອົາອີກ ຫຼືວ່າພໍຊ່ຳນັ້ນບໍ່?
ເອົາອີກ.
ເອົາມາໄດ້ໃສ? ເອີ ຍັງມີຢູ່.
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ອັນນີ້ອ້າຍຊິນັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ໄດ້ລະ 1,200,000 ອັນນີ້ກໍເອົາ. ນ້ອງແດງໄດ້ເງິນນີ້ຊິຊື້ຫຍັງ?
ເອົາ.
ດີໃຈບໍ່ໄດ້ເງິນ?
ດີໃຈ.
ໂອ້ ບໍ່ແບ່ງໃຫ້ອ້າຍແດ່ບໍ່? ເອົ້າ ເອົາມາໃຊ້ຂອງອ້າຍ. ເອົ້າ ກໍເງິນອ້າຍ. ເບິ່ງອ້າຍຊິນັບເບິ່ງຈັກໃບ ດຽວຊິວ່າບໍ່ຄົບອີກ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 ເອີ 1,200,000.
1,200,000.
ກໍເປັນ 2 ລ້ານ.
ໂດຍ.
4 ແສນ ເອີ ຢູ່ 2,200,000. ອັນນີ້ໃຫ້ອ້າຍເນາະ ໃຫ້ບໍ່? ເອົ້າ ມັນຢູ່ນຳມືອ້າຍແຫຼະ ໃຫ້ເອົາ ໃຫ້ບໍ່?
ວ່າ
ບໍ່ເອົາຫຼືເອົາ?
ເອົາ.
ຄິດວ່າບໍ່ເອົາ ເຈົ້າຊິຊື້ຫຍັງ ຄັນອ້າຍໃຫ້? ບອກອ້າຍກ່ອນ ເອີ ບອກອ້າຍກ່ອນວ່າຊິໃຫ້ ແຕ່ຊິໄວ້ຊື້ຫຍັງ? ເຈົ້າຢາກໄດ້ນະ ໃນໃຈເຈົ້າ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິເກັບໄວ້ ຫຼືວ່າແນວໃດກໍເວົ້າໃຫ້ຖາມ.
ເກັບໄວ້ ພໍເຈັບເປັນອື່ນໆມາຍາກ.
ອໍ ເກັບໄວ້ກ່ອນ.
ໄວ້ໃຊ້ຫັດໃຊ້ໜີ້ເນາະ ເວລາຍາມຈຳເປັນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ຍ່າເອີຍ ບອກພໍ່ຍ່າໄດ້ໄໝ ອ້າຍບອຍໃຫ້ຄົບແລ້ວເດີ ນີ້ເດີ.
ອ້າຍບອຍລາວບອກໃຫ້ຄົບແລ້ວເດີ.
ຢ່າບອກວ່າອ້າຍບໍ່ໃຫ້ບໍ່ຄົບເດ້.
ຢ່າບອກ ຢ່າບອກວ່າບອຍວ່າເອົາຄົບ ບໍ່ໄດ້ບອກວ່າ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງນ້ອງແດງອະ ກໍມອບໃຫ້ນ້ອງແດງ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ມັນຢາກມາຢູ່ນຳອ້າຍກັບຈັກໃບນີ້.
<laughs>
ອໍ ນ້ອງແດງໄດ້ເງິນຫຼາຍ ອ້າຍຄືບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ອ້າຍນີ້ກວ່າ ອ້າຍຂໍໄດ້ຊິໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ ດຽວວ່າຊິມາແບ່ງອ້າຍແດ່. ອ້າວ ເວົ້າລະເກັບໃສ່ກະເປົາໂລດ ມັນເສຍນະ. ໂອ້ ມັນເຫ່ຍນີ້ ອ້າຍເກັບເອົາ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເດ້. ເອົາ ເຈົ້າເຮັດເຫ່ຍບໍ່ແມ່ນບໍ່ຊະ?
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າມັນເຫ່ຍ ອ້າຍເກັບນີ້ ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດ?
ໂອ້ໂຫ.
ເຈົ້າຊິຢາກໄດ້ຄືນບໍ່ຊະ?
ຢາກໄດ້ຄືນ.
ຢາກໄດ້ເດ້ ອ້າຍເກັບ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ເອົາຂອງເຈົ້າ.
<laughs>
ບໍ່ ຫຍອກນ້ອງເພິ່ນຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະເວົ້າໄດ້ເວົ້າໄດ້ຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ຄັນບໍ່ໄດ້ເວົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຫົວ ເກັບໄວ້ດີໆເດີ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າອັນນີ້ກໍເງິນພໍ່ຍ່າເຈົ້າມອບໃຫ້ເຈົ້າເນາະ. ເຈົ້າກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ກະເພິ່ນໃຫ້ກຳລັງໃຈເຈົ້າ ອ້າຍກໍໃຫ້ຄົບ 2,200,000 ກະໃຫ້ນ້ອງແດງຄົບ. ນີ້ຊິວ່າ ໂອ້ ນ້ອງແດງວ່າ ນ້ອງແດງນັບຄົບແລ້ວບໍ່ລະ? ອ້າຍຖາມອີກທີໜຶ່ງ.
ຄົບແລ້ວ.
ເອີ ຢ່າບອກນະວ່າອ້າຍໃຫ້ບໍ່ຄົບ ໃຫ້ບໍ່ຄົບ ຄົບແລ້ວ ຫ້ວຍ ໄປຫາມາໃໝ່ແລ້ວເດ້ເຈົ້າ. ອ້າຍຊິໄປຫາມາໃຊ້ໃຫ້ເຈົ້າ.
ຄົບແລ້ວ.
ເອີ ແຕ່ວ່າຂອງອ້າຍ ອ້າຍນັບຄົບ ແຕ່ຂອງເຈົ້າ ເຈົ້າກໍນັບເອງວ່າເຈົ້າວ່າຄົບ.
ຄົບ.
ອ້າຍກໍນັບຢູ່ນີ້ກໍຄົບ.
ຄົບ ບໍ່ມີໃຜເອົາ.
ຄັນວ່າເວົ້າວ່າມັນບໍ່ຄົບ ແລ້ວແຕ່ນ້ອງແດງແນ່ ຢູ່ຕົກມືນ້ອງແດງ ບໍ່ໄດ້
ໂດຍ
ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບຂ້ອຍເດ້ ຂ້ອຍໃຫ້ເລີຍເດ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນແລ້ວຫວາ?
ຄົບຢູ່ດອກ ເຂົາບອກລາວແລ້ວ ຄົບແລ້ວ.
ເຄີຍມີຄົນໃຫ້ຫຼາຍສ່ຳນີ້?
ບໍ່ເຄີຍ.
ນອກຈາກພໍ່ເຈົ້ານີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ເຈົ້າຮັກລາວຢູ່ບໍ່?
ຮັກ.
ຮະ? ເວົ້າແຮງໆຕິ.
ຮັກ.
ຮັກ ຮັກພໍ່ເຈົ້າຫັ້ນໃດ?
ໂດຍ. ມັນກໍໃຫ້
ບອກຮັກລາວແດ່ ບອກຮັກລາວແດ່ ລາວເບິ່ງຢູ່.
ຮັກເດີ.
ຮັກ ຮັກເດີພໍ່.
<laughs> ຮັກເດີພໍ່.
ພໍ່ຫຍັງ?
ພໍ່ຍ່າ.
ເວົ້າແຮງໆ
ພໍ່ຍ່າ.
ເອີ ນ້ອງແດງຮັກພໍ່ຍ່າ. ເຫັນດີໃຈເນາະທີ່ພໍ່ໃຫ້.
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງນ້ອງແດງກັບເພິ່ນກະດີໃຈທີ່ວ່າມີ อาญาเพิ่นฮักแพง หรือว่าพ่อย่าเพิ่นนั่นแหละเนาะ ที่ว่าให้บ่าวจ่อยเป็นสะพานบุญให้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนำทาง
โดย
อาญาเนาะ หรือว่าจั่งใดขอให้อยู่ดีมีแฮง เจ้าให้เงินมาส่ำนี้ ขอให้กลับไปหาเจ้าพันเท่าหมื่นเท่า เงินบาทให้เจ้าไหลเข้ามา เงินดอลลาร์ให้ไหลเข้ากระเป๋าเจ้าเด้อ อาญาเอ้ย นี่แหละ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดจั่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมบัติปรารถนาที่เจ้าคิดเด้ออ้าย นี่แหละทางน้องแดงก็ได้เนาะ เพิ่นก็
โดย
ดีใจที่ว่าพ่อให้เงินมาก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน เสียค่าน้ำค่าไฟ ซอยอาบ่ หรือว่าซอยอาว
ซอยบ่าวไผก็ได้
เออ ซอยน้าไผนะ เพิ่นก็ต้องเสียซอยเพิ่นนั่นแหละ อยู่นำกันนั่นแม่นล่ะวะ แม่น อยู่กับเพิ่น เฮาใช้นำเพิ่น บ่ เฮาก็ถือว่ามาอาศัยเพิ่น เฮาก็ต้องซอยเพิ่น เฮามี ยามเฮาบ่มีเพิ่นก็อันนั้นเนาะ เพิ่นก็ออกเอง ยามมีเฮาก็แบ่งเบาภาระเพิ่น เพิ่นก็ดีใจ ใครกว่าเฮามาบ่ได้มีหยัง อย่างซั่นจั่งซี้ มันก็ยากแหน่น้อยหนึ่ง อยู่นำเพิ่นเฮ็ดได้แหละ ก็ต้องซอยกันนั่นแหละ ยามมี บัดที่เพิ่นมีเพิ่นก็ยังซื้อนั่นซื้อนี่พาเฮากิน เฮามีเฮาก็ซื้อ แล้วก็ประหยัดใช้นำแน่ อะไรน้องแดง คันเฮาใช้บาทเดียวมันหมด มันก็บ่มี คือว่าหยังก็ได้ เจ้าก็ต้องสู้ๆ แต่ก็อยากให้เจ้าได้ นี่แหละคือพ่อเจ้านี่ก็ให้เจ้าฮัก ให้เจ้าทะนุถนอมเพิ่นไว้ ให้เจ้าแบบว่า เห็นเพิ่นก็ฮักแพงเพิ่น คุยกับเพิ่นนั่นแหละ
โดย
หยังก็เพิ่นบอก เพิ่นบอกก็ฟัง บ่แม่นเพิ่นบอกแล้วบ่ฟัง คันว่าอันนั้นก็หยังคือกัน ฮักแพง แต่ก็แบ่งปันกัน
โดย
เจ้าก็ เพิ่นก็ฮักษาเจ้า แพงเจ้าตลอดมา เพิ่นก็บ่เคยแบบว่าสิอันนั้นอันนี้กับเจ้า เพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็ซื้อให้เจ้า อยากได้เงินเพิ่นก็ให้เงินเจ้าหั้นนะ
อยากได้ส่งอยากได้เสื้อก็ซื้อให้
แม่น ยามเพิ่นมีเพิ่นก็ให้ ยามเพิ่นบ่มีก็คือกันกับเฮา
โดย
เฮาบ่มีก็คือเพิ่นบ่มี แม่นบ่ เพิ่นก็จักสิหามาใช้ เพิ่นก็หาเช้ากินค่ำ เฮือนชานเพิ่นก็บ่มี เพิ่นก็ยังเช่าห้องอยู่คือกัน ไปทำงาน
แม่น
ก็บ่ได้ว่า เออ เพิ่นอยู่ผู้นอกแล้วเพิ่นสิหั่งสิมี เพิ่นก็ธรรมดาก็ดีกว่าเฮา เฮาบ่ได้ค่อยเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังกัน เฮามีงานมีการก็พอได้ใช้ได้จ่ายหั้นนะ เพิ่นอยู่พุ้นก็เงินเพิ่นอาจสิหลายกว่า
โดย
หั้นนะ เพิ่นก็สิได้ดีกว่าเฮาน้อยหนึ่งหั้นนะ เพราะว่าเงินเพิ่นเป็นราคา เพราะว่าอ้ายไปแลกเงิน เงินก็ลดลงเรื่อยๆ คุมื้อนี้เงินก็บ่ส่ำเก่าหั้นนะ เงินอาจสิบ่ส่ำเก่า อาจสิลด พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรทเงินมันแล้วแต่ ຂຶ້ນລົງ ຂຶ້ນລົງ ມັນບໍ່ສະເໝີກັນ. ຄູ່ມື້ນີ້ມັນແຮ່ງລົງ ເງິນຄູ່ມື້ແຮ່ງລົງເລື້ອຍໆ.
ຂຶ້ນແລ້ວ.
ມັນບໍ່ຂຶ້ນ. ບັດຂອງເຮົາຊື້ມາທຸກຢ່າງແພງໝົດ ແມ່ນລະວະ? ເຈົ້າເຊື່ອຂ້ອຍບໍ່ວ່າຂອງແພງ?
ແມ່ນ.
ເຈົ້າໄປຊື້
ຂະໜົມຖົງ 2000 ແຫຼະ.
ຂະໜາດເຄີຍຖົງລະພັນ ຖົງ 500 ກໍຍັງເປັນຖົງພັນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ບັດຖົງພັນກໍຍັງເປັນ 2000.
ແມ່ນ.
2500 3000 ແຕ່ລະມັນບໍ່ຄືກັນ.
ແມ່ນ. ບາງເທື່ອກໍປະມານຖົງ 4000.
ອັນນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຄືກັນ. ດີຊິວ່າ ໂອ້ ເງິນໄດ້ມາຫຼາຍ ວ່າຄືໃຊ້ແປັບດຽວ ມັນບໍ່ແມ່ນແປັບດຽວ ຂອງມັນແພງ ແຕ່ວ່າເຮົາຊື້ທຸກຢ່າງມັນກໍ
ຂະໜາດເຮົາຊື້ຂະໜົມມັນຖົງລະ 2000 ສອງຖົງກໍສີ່ເລີຍ.
ເອົ້າ ວ້າຍ ຕາຍ ນັ້ນແຫຼະ.
ສອງຖົງກໍ 4000 ແຫຼະ.
ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ກ້ອງລົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມແຮງອີ່ຫຼີເນາະນ້ອງແດງ.
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະ ຄືນ້ອງແດງເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ສອງຖົງມັນກໍ 4000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າ
ຖົງ 2000
ຖົງລະ 2000 ຂອງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນກໍແພງ.
ແມ່ນ.
ທີ່ວ່າ ໂອ້ ເຮົາຊື້ຊ່ຳນີ້ ຄືນ້ອຍດຽວ ຄືວ່າໝົດເງິນຫຼາຍ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າໝົດເງິນຫຼາຍ ຂອງມັນແພງ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ເພິ່ນຮັບມາ ເພິ່ນກໍຂາຍກິນກຳໄລແດ່ເລັກໆນ້ອຍໆ ແມ່ນລະວະ ເພິ່ນຊິຂາຍສ່ຳທຶນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ຫຍັງຄືກັນ ຄືເຮົາຊື້ຫຍັງນະ ກົບຂຽດຄືກັນ ຂາຍສ່ຳແຕ່ກີ້ເພິ່ນຂາຍວ່າ 10 20 ພັນ 10 ພັນ ກໍຍັງເພີ່ມຂຶ້ນ 20 25 30 ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ກະໂຕສ່ຳກັນ ສ່ຳກັບແຕ່ກີ້ ແຕ່ວ່າມັນເພີ່ມຂຶ້ນນະ. ເພາະວ່າຂອງທຸກຢ່າງມັນກໍຫາຍາກ ມັນກໍຕ້ອງຂາຍແພງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ຫຍັງຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະ ທາງນ້ອງແດງກໍສູ້ໆເນາະ. ໂດຍ. ໃຫ້ນ້ອງແດງຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ຍ່າກ່ອນ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເດີ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໄປທາງໃດຂໍໃຫ້ປອດໄພເດີພໍ່ຍ່າເດີ ສາທຸ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ບ່າວຈ່ອຍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງແດງ ແລ້ວກໍບ່າວຈ່ອຍນຳ ຝາກເບິ່ງຄລິບບ່າວຈ່ອຍນຳແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຖ້າວ່າ FC ເບິ່ງຄລິບບ່າວຈ່ອຍ ບ່າວຈ່ອຍກໍດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຖືວ່າ FC ບໍ່ໄດ້ລືມບ່າວຈ່ອຍຫັ້ນນະ ຄືວ່າລົງຄລິບໂຕໃດກໍສະໝ້ອຍສະໝີ ຄືວ່າບ່າວຈ່ອຍກໍບໍ່ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ບ່າວຈ່ອຍກໍດີໃຈ ເຖິງຈະວ່າເບິ່ງບໍ່ຫຼາຍກໍຊ່ວຍແຊຊ່ວຍດັນໃຫ້ບ່າວຈ່ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວຈ່ອຍກໍເຮັດຄລິບມານີ້ກໍໂດນ ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນເບິ່ງປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄົນເບິ່ງກໍໜ້ອຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍພໍໄດ້ เงินเติมน้ำมันเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดีพี่น้องเนาะ ก็ได้ค่า แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาช่องบ่าวจ่อย Channel เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นแรงบันดาลใจให้บ่าวจ่อย แล้วก็ขอบบุญขอบคุณไว้ล่วงหน้าพี่น้องเนาะ FC ที่ฮักแพงป้าๆ ลุงๆ อาๆ ทุกท่านทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย ทางบ่าวจ่อยขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็บ่าวจ่อยขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิลากับน้องแดงเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
สวัสดีและสบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีเนาะ FC โดย พี่น้องเนาะ